สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูใสนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูใสไปได้เลยค่ะ หน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจ แม่ของเรา สัญลักษณ์ในวันแม่ และการปฏิบัติตนในวันแม่ค่ะ น่าเรียนรู้กันมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เดิม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร พระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีการกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรทุกภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ ให้คำแนะนำโครงการศิลปาชีพต่างๆ และยังทรงช่วยเหลือพระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายค่ะ วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแม่ของเรา สาระที่ควรรู้นะคะ ก็คือ แม่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเรา เป็นผู้ให้กำเนิด และยังให้การเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน ดูแลเราในทุกเรื่องเลยค่ะ อย่าลืมกอดคุณแม่ บอกรักคุณแม่ทุกวันนะคะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ ไหนเด็กๆลองทายดูสิคะว่า สัญลักษณ์ของวันแม่คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือดอกมะลิ ภาษาอังกฤษอ่านว่า จัสมิน ลองอ่านตามอีกทีนะคะ ดอกมะลิ จัสมิน เก่งมากๆค่ะ อย่าลืมนำดอกมะลิไปไหว้คุณแม่ด้วยนะคะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนในวันแม่นะคะ สาระที่ควรรู้ในวันนี้ก็คือ การปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีควรเชื่อฟังคำสั่งสอน รัก เคารพ คุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยเหลือทำงานบ้านด้วยนะคะ สำหรับเด็กคนไหนที่ไม่มีคุณแม่ ก็สามารถแสดงความรักต่อผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเรามา เช่น คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณลุง คุณป้าก็ได้นะคะ เพราะบุคคลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือน กับท่านเป็นคุณแม่ของเราเช่นกันค่ะ และสุดท้ายเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านด้วยตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย